สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมาพบกับน้องโอ๋เอ๋ Laogirl คือเก่านะจ้าวันนี้มาพบกันตอนเด็กๆเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนเด็กๆดื่นๆเนาะมื้อนี้โอ๋เอ๋ก็มีของมาโซ่จ้า <laughs> เค้กกล้วยจ้าพี่น้องโอ๋เอ๋เฮ็ดเองกับมือเลยเฮ็ดครั้งที่สองแล้วเนาะพี่น้องครั้งที่หนึ่งบ่ฟูเนาะแต่รสชาติโอเค ถึกใจกรรมการ <laughs> กรรมการของโอ๋เอ๋ก็คือป้าน้อยนั่นเองนะจ๊ะ และอีกเทื่อที่สองเนาะเทื่อที่สองกับบ่ฟูคือเก่าพี่น้องโอ้ยจักสิไปเสียสูตรแบบใดเนาะ <laughs> โอ้ยทรงผมหน้ามานี่กับพี่น้องเอ้ยบ่ยาวจักเทื่อเนาะ อืมบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องหนาเด้อหนาเค้กเพียงจึกเลยแล้วก็หนักๆเนาะบ่อ่าบ่ฟูบ่เบาคือซื้อเขาเจ้าเอามากินเนาะ หอมทั้งที่หอมกับหอมรสชาติก็แซ่บอยู่ <laughs> แซ่บแล้วเนาะตัวเองเฮ็ด <laughs> แซ่บในฉบับของตัวเองเฮ็ดเด้อจ้า ถูกใจในฝีมือของตัวเองนะจ๊ะ ภูมิใจเสนออีก <laughs> ย่อตัวเองเด้พี่น้อง <laughs> บ่ฮู้ว่าถามว่าพี่น้องได้มาซิมนั่นสิว่าแซ่บหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเฮ็ดเองก็แซ่บเอง <laughs> เนาะ พี่น้องจักสิเฮ็ดแบบใดให้มันฟูแบบเนาะแบบหนาหนาฟูแบบทางกลางแบบฟูนูนๆขึ้นหั้นนะ เออเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เนาะ มามาลองชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง ลองชิมไปนำกันเลยอันนี้ก็ หอยนี่กับป้าน้อยเพิ่นเอาเพิ่นแบ่งไปกินแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นแบ่งไปแล้วจนเอาไว้กินกับกาแฟตอนเช้า ทาทาปากนะพี่น้อง <laughs> แบบมันเป็นนักๆแบบได้บ่ฮู้เนาะจักอีหยังเกินหลายเกินไปอีหยังบ่พอก็ ยังบ่ฮู้เนาะ ไปเรื่อยๆเค้กหม้อหุงข้าวเนาะทางกลางนี่โอ๋เอ๋ก็เอาอันนั้นใส่ โอ๋เอ๋เอาอีหยังในเซเว่นแหละมันเป็นแบบมันๆโอ๋เอ๋ก็เลยเอามาใส่เนาะบ่ฮู้ว่าจะกินกับหยัง นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ สีสีก็สีงามขึ้นกว่ามือนั้นเนาะสีสีออกสีทองบ่ได้ดำเข้มคือมือนั้นเนาะถามว่าไหมบ่ก็ไหมอยู่ไหมทางอันนั้นนั่นทางพื้นมันนะพี่น้องเอาเสียไว้สิดีนี่ นี่จ้านี่ใหม่ๆอยู่แต่ว่ากินได้บ่ขมบ่อิหยังได้พี่น้อง มัน ได้เห็นเด้ๆพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันมันจักจักเป็นจังใด นี่ แป้งมันอยากเปียกๆเออแต่ว่าแต่ว่ามันก็สิแห้งกว่ามื้อนั้นอยู่เด้พี่น้อง นี่อ่ะ จุ๊บ นี่นี่จ้ะ เอ้ยอย่าอย่าเหียเด้อ <laughs> นี่พี่น้องแต่กินได้ หอมๆถ้าผู้ใดบ่มักอันนี้ก็ ก็เอาออกได้คือกันเนาะตัดออกได้คือกัน แต่โอ๋เอ๋ว่าหอมดี <laughs> กินใหม่ๆเลย มาเด้อจ้ามากินเค้กกล้วยนำกัน คือช่วงนี้กะโอ๋เอ๋ก็เฮ็ดงาน เบิดมื้อเนาะบ่ค่อยได้ลงอันนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบกลางเว็นหั้นนะพี่น้องบ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง เมื่อยแบบ เมื่อยเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้องแบบอากาศร้อนๆเนาะร้อนๆแดดๆหั้นนะบางทีก็เป็นแบบ เวลาเขาไปเฮ็ดงานในบ้านก็ แบบหันใจบ่บ่ออกหั้นนะแบบหันใจผืดคืออยู่ห้องคือกันถ้าโอ๋เอ๋บ่เปิดพัดลมนี่ก็หันใจบ่ออกแบบฝืดๆพี่น้องร้อนแรง เมื่อยๆช่วงนี้ แบบ บางทีก็อันนี้หั้นนะกินข้าวบ่ลงนะพี่น้องเมื่อยเมื่อยจนกินข้าวบ่ลง <laughs> จักเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเคยเป็นอยู่บ่พี่ว่า เมื่อยกะดอแท้แบบนี้แหละเนาะเพิ่นยังว่าแบบผู้เฒ่ามาว่าว่า <laughs> เมื่อยเมื่อยแรงแล้วกินข้าวบ่ลงพี่น้องโอ๋เอ๋ก็หาก็มาสิรู้สึกแบบนี้แหละเฮาเมื่อยเมื่อยมาแล้วก็กินข้าวบ่ลงเนาะแต่กี้ก็ว่าโอ๊ยเมื่อยเมื่อยแฮ่งกินข้าวแซ่บแต่ว่าเถียงกับเขาเจ้าเนาะผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าเมื่อยกินข้าวบ่ลงโอ๋เอ๋ว่าโอ๊ยเมื่อยแฮ่งกินข้าวแซ่บว่ะ <laughs> มาบัดนี้รู้สึกแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วจนกินข้าวบ่ลงอีหลี จะเป็นจั่งใดเนาะ แบบกินแบบกินน้อยนึงกินจอบๆแจ๊บๆไป แบบกินขนมแบบนี้แหละ <laughs> กินขนมแบบจอบๆแจ๊บๆไปแบบนี้ก็อิ่มพี่น้อง อิ่มแบบแต่ว่ากินแบบก็บ่คือ บ่คือได้กินข้าวเนาะอิ่มแต่บ่แล้วนะพี่น้องยังหิวคือเก่า อิ่มข้าวเดียวอิ่มแต่ตอนกินแบบกินไปแล้วก็หิวคือเก่ามันบ่อยู่ท้องนะก็เลยต้อง อยากตลอดหิวตลอดมากินตลอดเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดเค้กกล้วยมาไว้กิน พอได้เวลาหิวๆมาแล้วก็มายิบๆหั้นนะพี่น้องมันจั่งเซาเมื่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้กินข้าวบ่แซ่บอีหลีพี่น้องจักเป็นอิหยัง หรือว่าสิออกไปซื้อตำกล้วยมากินบ่เนาะ <laughs> ปะเอ้ยลืมบอกพี่น้อง อันโอ๋เอ๋อันนั้นนะ โอ๋เอ๋ใส่สูตรยายคำน่ะดีอะดีได้พี่น้องโอ๋เอ๋ใส่แต่สองเทื่อหนึ่งโอ๋เอ๋หยำผักเทียมแล้วก็ ใบผักอีเลิศแล้วก็ใส่กับเกลือพี่น้องสามอย่างเอามาหยำใส่กันน่ะ จังสีเลยสองเทื่อดีเลยเทื่อทำอิฐน่ะ เท่าหยำลงไปเวลาหยำถือกระเทียมเนาะมันก็สิแสบแสบจ้าดเลยแต่ว่าใส่เทื่อเดียวก็คือเซาเลยมันหยุดจึกเลยพี่น้องเซาออกฮ้อนเลยจากที่แบบว่ามันเป็นแบบสิออกฮ้อนเนาะสิออกฮ้อนเลยเฮามาเฮามาหยำมื้อนั้นแล้วก็เซาไปเลยเด้พี่น้องมันก็ค่อยๆเซาลงไปเลยแบบก็คือหยุดจึกเลยแล้วก็มีแต่ถอยลงถอยลงถอยลงบ่ออกฮ้อนออกร้อนคือเก่าเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็หายดีแล้วพี่น้องหายดีเป็นปกติแล้วจ้าฟันแขวเอออิหยังยังเหลืออย่างเดียวล่ะค่ะ ก็คือยังบ่ทันละถูแขวเนาะพี่น้อง <laughs> คิดว่าโอ้ยกินแล้วสิไปถูแขวแล้วจะสิมานอนเนาะพี่น้อง <laughs> มากันเลยจ้าพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บเนาะกินข้าวสองสามคำมื้อแลงก็เลยมาต่อใส่เค้กกล้วยนึงพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ทำเองกินเองแซ่บเองนะจ๊ะพี่น้อง อืมพี่น้อง แขนแขนพี่น้อง นะ อืมพี่น้องแขนแขนแล้วแขนแล้วเดี๋ยวไปเอาน้ำมากินก่อน <laughs> พี่น้องมันกินเนี่ยกินได้น้อยนึงอ่ะโอ้ยอยากกินหลายๆให้อิ่มให้อยู่ท้องนี่เนาะ มันคือบ่อยู่อิ่มเลยเด้พี่น้อง กินสองสามคำก็อิ่มละ อันนี้โอ้ยก็สิเอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ อิ่มพี่น้องมันเป็นจังซี่ หรือว่าเป็นนำอากาศร้อนบ่พี่น้องแบบอืมบ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังเนาะ อิ่มแฮง กินข้าวบ่แซ่บ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังดีพี่น้องแบบยิ่งกินข้าวบ่แซ่บกินหยังคิดเฮ็ดหยังก็บ่อยากเนาะ <laughs> คันซั้นโอ๋เอ๋ก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดวิวทุกๆคอมเมนต์เนาะที่เขามาให้กำลังใจโอ๋เอ๋ตลอดมาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า